ช่วงเกษตรเพิ่มค่า นอกจากจะเป็นแบบอย่างในการจดทำบัญชี ลุงน้อยปราชญ์การบัญชียังสามารถเป็นแบบอย่างในการทำการเกษตรตามพ่อหลวงอีกด้วย ไปดูเทคนิคการสร้างผลิตผลของปราชญ์การบัญชีกันครับ โอ้โหลุง นี่มะนาวแป้นเมืองเพชร
ครับ
ลูกใหญ่มาก แต่ว่าผมสังเกตเห็นแล้ว ความแตกต่าง นี่คือมัน ทำไมมันเป็นพวงเหรอครับ
ข้อมะนาวยักษ์ที่ในหลวงบอกมันเป็นผวงต่อมันก็ส่งผลให้มะนาวแป้นเมืองเพชรออกเป็นผวงเป็นช่อ
ฮะ
ครับเห็นไหมครับมันจะเป็นช่อหมดเลย
มันเป็นพวง แต่ว่าไอ้มะนาวแป้นเมืองเพชรโดยถ้าเป็นต้นตอมันเนี่ย
เป็น
มันก็จะออกเป็นลูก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 
ลูกๆยังเกณฑ์ก็2 ลูก 3 ลูก
อย่างเก่งก็2ลูกแต่พอมันได้ตอที่มันเป็นมะนาวยักษ์
ครับ ครับเห็นไหมครับเป็น10
เฮ้ย ตอนนี้เราจะทำอะไรต่อนะครับ
เสียบยอด
ขั้นตอนทำยังไงครับ
ขั้นแรก นะครับขั้นแรกมือ
อันนี้คือแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ 90%
คือทำไมต้องฉีดไปที่มือฮะโควิดเหรอครับหรือว่ายังไงฮะ
มือติดเชื้อ
อ๋อ มือเราอาจจะไม่สะอาดเวลาไปทำการผ่าตัดต้นมะนาวต้องสะอาดด้วย
ใช่ ใช่ ต้องสะอาดแล้วมีด
อ๋ออุปกรณ์ก็ต้องสะอาด
ใช่
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวดู
ผมอยู่ที่บ้านผมไม่ได้ทำอย่างนี้เลยฮะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
มีอะไรบ้างครับ
มีแอลกอฮอล์ มีเทปพัน
ครับ
มีมีดนะครับ
อ๋อ
ต้องแอลกอฮอล์เท่านั้น
ทำความสะอาดเขาก่อน
ใช่ ทีนี้ถ้าไม่แห้งไม่ได้อีก
อ๋อต้อง
ต้องแห้งถ้าไม่แห้งเซลล์ตายอีก
ครับ
สำลี ต้องเช็ด
โอ้โห
แอลกอฮอล์จะไปเช็ดกิ่งไม่ได้เซลล์ตายอีก
อ๋อมันโดนแอลกอฮอล์ไม่ได้
ใช่
เราต้องเช็ดให้มันแห้ง
ใช่แห้ง
อ๋อ
แล้วก็ต้องมีถุง ไว้ครอบกันน้ำ
อ๋อกันน้ำ
อันนี้กันแสงแดด
โอ้ทั้งกันน้ำด้วยกันแสงแดดด้วย
ได้
อ๋อ
ครับ
อันนี้คือยอดของ
อันนี้ ส้มโชกุนส้มเปลือกบาง
ครับ
นะครับ
ส้มโชกุนก่อนก็ได้ครับ
ขั้นแรกเราก็ต้องหากิ่งให้เขียวเท่ากัน
ครับ
มีประมาณข้อใบ 4-5 ข้อใบ
ครับ
ขั้นแรกเราก็ต้อง
ตัดต้นแม่ก่อน
เพื่อจะทาบกิ่งเสียบยอด
ครับ เสียบยอด
นะครับ
ตัดนี่ตัดขั้วมันหรือว่าอะไรครับ
ตัด นะครับ
ตัดที่ขั้วหรือว่าตัดที่เหนือขั้วหรือว่าใต้ขั้วหรือว่าไงฮะ
ใต้เหนือตาใบเห็นไหมครับ
อ๋อคือตัดเหนือตาใบขึ้นมาถ้าสังเกตคือประมาณเซนหนึ่ง
เซนหนึ่ง แล้วก็ตัด ยอดพันให้เป็นปาก45
อ่า
เพื่อไม่ให้น้ำขัง
ครับ
ครับ เครื่องมือต้องสะอาด
อ้าวลุง
อันนั้นทิ้งไป อันนั้นทิ้งไปไม่เอา
<laughs> เข้าใจว่าเอาอันนี้ไว้
ไม่ใช่อันอ่อนจะไม่ดีสู้
ยอดไม่เอาทิ้งไป
ครับ
อ๋อแล้วเอาแต่เพาะกิ่ง
เฉพาะกิ่งทีนี้พากลางเลยนะ
ผ่ากลางครับ ผ่าลงไปลึกไหมครับ
ประมาณเซนครึ่งถึง 2 เซน
เซนครึ่ง
แล้วทีนี้ก็เสียบมันนี้ให้เป็นรูปลิ่ม
อ๋อทำเป็นลิ่ม
ครับ ห้ามเอามือไปจับนะครับเพราะต้องสะอาด
อ๋อห้ามจับห้ามสัมผัสห้ามอะไรเลย
ใช่
อ๋อ แบบนี้แล้วก็เสียบมัน เสียบลงไป ต้องพอดีเดะเลยไหมครับหรือว่ายังไงมันเหลื่อมล้ำกันเล็กหน่อยได้ไหม
พอดีแดะ ถ้าใหญ่ก็ด้านใดด้านหนึ่งชิด
ด้านใดด้านหนึ่ง
สีเขียวชิดกับอีกดอก
อ๋อชิดด้านใดด้านหนึ่งชิด
ครับแล้วก็อันนี้
อ่า สกอตเทป
ผ้าเทปสำหรับกินตอนโดยเฉพาะ
อ๋อใสๆแบบนี้
เห็นไหมครับ ใส่แล้วก็
ได้ครับ
ถืออย่าวางนะครับอย่าวางอย่าวาง
อ๋ออย่าวางห้ามวางอ๋อเดี๋ยวมันจะโดนสิ่งสกปรก
ใช่
ต้องถือไว้
ถือไว้ นะครับ
อ๋อแล้วก็พันไปแบบนี้เลยเหรอครับ
ครับ
อื
จับได้เพราะพลาสติกรองอยู่
ม อ๋อมีพลาสติกรองอยู่ เคล็ดลับมันมียังไงบ้างครับขั้นตอนพันอันนี้เนี่ยฮะ
ต้องให้มิดแผล
มิดแผล
ครับแล้วต้องไม่เอามือไปจับ
อ๋อ อันนี้มีดครับ อ๋อ อันนี้ต้องทำไมต้องใช้พลาสติกครอบเข้าไว้
กันน้ำ
กันน้ำ
ใช่
อืม
กันน้ำแล้วก็ มีเชือกผูกนะครับ
อ่า ห้ามโดนน้ำเลยใช่ไหมฮะ
ห้ามโดนน้ำ ห้ามปลายทุกก้นถุงจะมีเหงื่อ จะเน่า
อ๋อมีเหงื่ออีกเดี๋ยวมันเน่า อ๋อ
ครับ อันนี้กันแสง
กันน้ำแล้ว
กันแสง
ห้ามโดนน้ำแล้วก็ห้ามโดนแสงด้วยเหรอครับ
ห้ามโดนแสงไม่งั้นไหม้
อ๋อไม่งั้นไหม
อยู่ในนี้25 วันเปิดออกดู ยังเขียวอยู่ติดถ้าเน่าจะเป็นสีน้ำตาลเน่าเราถึงจะ
ใช้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
แล้วทำไงฮะตัดทิ้ง
ตัดทิ้งแล้วเสียบใหม่
อ๋อตัดทิ้งแล้วเสียบใหม่
ใช่
อ๋ออันนี้ก็คือครอบมันลงไป
ใช่
25 วัน
25 วันถึง1 เดือนแล้วยอดเป็นมะนาวแป้นเมืองเพชร
อ๋อตรงนี้ก็แต่ว่าก็คือใช้ให้มันออกรากตรงนี้แล้วก็ตัดตรงนี้แล้วก็ไปลงกระถางได้
ใช่
ขายได้เลย
ใช่ได้เลย
อ๋อ ลุงน้อยปราชญ์การบัญชีได้สอนให้รู้เทคนิคที่ทำให้ต้นมะนาวต้นเดียวกันแต่มีผลผลิตแตกต่างกันได้ถึง5ชนิด เป็นความรู้ที่ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินได้ปฏิญาณตนไว้แล้วว่าจะให้ความรู้กับคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ลุงน้อยปราชญ์การบัญชีทำให้พวกเราได้เห็นว่าการทำบัญชีด้วยการจดบันทึกง่ายๆแต่มีเป้าหมาย การบันทึกที่ถูกต้องเมื่อนำข้อมูลที่จดไว้ เราก็จะเอาไปใช้วางแผนได้ตั้งแต่ปลูกไปจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิต เลือกเอาช่วงเวลาที่เหมาะสมกับความต้องการของตลาด นี่คือผลประโยชน์ของการทำบัญชีรายจ่ายในครัวเรือนและบัญชีต้นทุนอาชีพของลุงน้อยนายสุริยะชูวงศ์ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินสาขาปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียงปี 2562
ปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน